สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนิดาธรรมดินนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรระเบียงดินค่ะ จากเป็นลูกชาวไร่ส่วนผสมที่เห็นผลไม้หลายอย่าง ล้นตลาดไม่มีตลาดบ้าง ก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมา เพื่อที่จะจดวิสาหกิจชุมชน รวมตัวกันทดลองทำไวน์พื้นบ้าน อย่างเช่นลิ้นจี่ลำไยกล้วยหอมมัลเบอรี่อะไรเงี้ยค่ะเอามาเป็นวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรระเบียงดิน ก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างหลายตัวนะคะ อย่างเช่นอันนี้จะเป็นไวน์สับปะรด ไวน์มัลเบอรี่ ไวน์สตรอเบอรี่ แล้วก็ไวน์ไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ไวน์ลิ้นจี่ ไวน์ลำไยนะคะ แล้วก็มีไวน์กล้วยหอมด้วยค่ะวันนี้ไวน์กล้วยหอมนะคะ แล้วก็พอเราผลิตไวน์เยอะๆ บางตัวมันไม่ได้คุณภาพ เราก็ต่อยอดเอาไวน์ที่มันไม่ได้คุณภาพมากลั่นเป็นเหล้าค่ะ แล้วก็มีไวน์หลายตัว อย่างเช่นไวน์กล้วยหอม แล้วก็เอามากลั่นเป็นเหล้ามอก้านะคะ มอก้า เป็นวอดก้าเลยค่ะ เป็นว่าเหล้าแบบพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายตัวค่ะ ที่เราเอามาแปรรูปต่อยอดนะคะ ก็จะอย่างเช่นอันนี้เรามีปลูกข้าวด้วย ก็เอามาทำไวน์ไรซ์เบอร์รี่ด้วยค่ะ ไวน์สีม่วงนะคะ สำนักงานเกษตรอำเภอภูเพียง ได้เข้ามาสนับสนุน การบริหารจัดการกลุ่ม แนะนำแหล่งเงินทุน บรรจุภัณฑ์และการตลาด ความตั้งใจสูงสุดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรระเบียงดิน อยากจะให้เกษตรกรน่านรักถิ่นเกิด รักสิ่งแวดล้อม และมีรายได้เพิ่มขึ้น